สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม 2567 หรือ 2024 นั่นเองนะคะ ก่อนที่กิ่งฟ้าจะไปเริ่มทำนายดวงกิ่งฟ้าจะมีการพูดเกริ่นเป็นประจำทุกคลิปอยู่แล้วนะคะเป็นปกติถ้าใครไม่อยากฟัง part นี้หรือฟังเป็นประจำอยู่แล้วทราบอยู่แล้วสามารถ skip ข้ามไปนาทีที่ทำนายดวงได้เลยกิ่งฟ้าจะเขียนนาทีเอาไว้นะคะแต่ถ้าใครอยากฟัง part นี้ต่อก็ฟังต่อเนื่องได้เลยแต่สำหรับใครที่ ไม่น่ารักนะคะหรือว่าเขียนมา เพื่อแค่แบบอยากจะเขียนมาอยากจะคอมเมนต์มาคุณจำไว้ดีๆนะการจะพิมพ์คอมเมนต์หาใครก็ตามแต่คุณต้องคิดแล้วคิดอีกนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คุณอาจจะสร้างกรรมนะคะจากการพิมพ์คอมเมนต์มันเป็นได้หมดเลยฉะนั้นใครทำยังไงได้แบบนั้นนะกิ่งฟ้าบอกเสมอเลยนะคะบางคนมีมาบอกกิ่งฟ้าว่าพูดมากถ้ากิ่งฟ้าไม่พูดไม่ได้เรียกว่าการทำนายดวงค่ะนะคะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบกิ่งฟ้าคนเหล่านี้ไม่ใช่แฟนช่องกิ่งฟ้าแน่นอนหรือไม่ชอบในตัวกิ่งฟ้าก็ตามแต่สามารถกดข้ามหรือกดออกได้เลยนะคะนี่คือ no drama นะจ๊ะขอบคุณมากเลยนะโอเคเรามาบอกกันก่อนที่จะเริ่มคลิปว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยถือว่า1เป็นขวัญกำลังใจเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline นะคะแล้วก็มารับพลังงานได้ดีๆอะไรที่ต้องตักเตือนอะไรที่ต้องระมัดระวังกิ่งฟ้าก็จะพูดตามพลังงานไพ่ที่กิ่งฟ้าสัมผัสได้นั่นเองนะคะฉะนั้นดูอย่างมีสตินะเป็นงมงายเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสิ่งถัดไปในเรื่องการพูดของกิ่งฟ้านะคะเรื่อง speed การพูดของกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าเป็นคนพูดแบบนี้มาหลายปีมากๆแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวตนกิ่งฟ้านะคะมันเป็นสไตล์ของกิ่งฟ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงได้ก็คือปุ่มนะคะของ YouTube ที่มันจะมีปุ่มปรับความเร็วความช้าหลายๆท่านทราบกันอยู่แล้วแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบมันจะมีปุ่มใน YouTube นะคะเรียกว่า playback speed นะคะปุ่มปรับความเร็วนะคะมันจะมีทั้งคูณ speed ขึ้นไปอีกหรือว่าให้ช้าลงก็ได้นะคะฉะนั้นตรงจุดนี้ขอให้ไม่มีปัญหาในการรับชมคลิปของกิ่งฟ้านะคะเพราะกิ่งฟ้าได้แจ้งแล้วนะแล้วก็ใครที่อยากดูเป็นดวงรายปีที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำพิเศษ Special Clip สำหรับแฟนช่องมากๆเลยหรือคนที่เพิ่งเข้ามาดูก็ตามนะคะจะมีเป็นดวงรายปีแบบ12ราศี12นักกษัตริย์แล้วก็มีแบบดวงคนทั้ง7วันด้วยเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นก็คือจุใจมากๆนะ ตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลากิ่งฟ้าคิดว่าเราไปรับฟังรับชมดวงรายเดือนกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะประจำเดือนมีนาคม 2567 นะคะเรามาดูดวงในภาพรวมเลยนะคะราศีเมษค่ะ Perseverance Reflection The Lovers, Ace of Cups, Seven of Cups, Six of Cups, Eight of Pentacles, The Star, Eight of Cups, Nine of Wands, Ace of Swords, Nine of Cups, Eight of Wands, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Two of Wands พลังงานอันดับแรกนะคะ ราศีเมษค่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเองอาจจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ คือมันจะมีผลประโยชน์มีผลกำไร หรือว่าบางคนอาจจะได้เงินมาแบบก้อนโตมาจากความสามารถของเรานะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ขยันหมั่นเพียรเงินมันจะเข้ามาไม่ได้นะคะ เงินเข้ามาจากความสามารถบางคนอาจจะได้อสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็นในเชิงคำว่าได้ของขวัญชิ้นใหญ่หรือว่าเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรบางอย่างที่เป็นแบบชิ้นใหญ่ๆอะค่ะเข้ามานะคะ บางคนอาจจะแปลว่าปล่อยเช่าได้ขายได้เนี่ยเป็นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เดือนนี้เนี่ย คุณอาจจะมีเรื่องที่มันไม่ใช่ทุกคนเนาะบางคนอาจจะคิดวิตกจริตเครียด แต่กิ่งฟ้ามองว่าเป็นการเครียดในทางที่ดีนะ บางคนอาจจะแบบเหมือนตั้งใจทำอะไรบางอย่าง อยากบรรลุผลอยากสำเร็จผล มันก็เลยค่อนข้างมีความทุ่มเทในการทำอะไรบางอย่างให้บรรลุเป้าหมายตาม target ที่เราตั้งเอาไว้หรือว่า ทางตามเขาเรียกบริษัทหรือตั้งเอาไว้ก็ตามแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณทำได้สำเร็จนะ เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าโอกาสใหม่ๆหรือว่าพบเจอความสำเร็จใหม่ๆ หรือว่าอาจจะได้ตามที่เราต้องการเอาตรงๆนะ พลังงานของชาวราศีเมษดวงค่อนข้างขึ้นมากๆ แต่มันอาจจะมีความเครียดเข้ามา มันอาจจะแบบแค่เรื่องอารมณ์ที่เราต้องควบคุมมันเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ ในเดือนนี้เนี่ยบางท่านอาจจะแปลว่าเป็นที่รักเป็นที่เมตตา แต่บางท่านอาจจะมองได้เหมือนกันว่า อาจจะเจอคนรักเจอความรัก หรือว่าอาจ จะมีคนเดิมๆหรือสิ่งเดิมๆอะไรบางอย่างเดิมๆให้กลับมาแก้ไขกันอีกรอบนึง หรือบางคนอาจจะแปลว่าเคยเข้าใจผิดกับเพื่อน อาจจะเข้าใจกับเพื่อนมากขึ้น บางคนอาจจะมีแบบงานเดิมๆอะไรบางอย่างเดิมๆที่เราต้องกลับไปทำหรือว่าต้องกลับไปมุ่งเน้นกับมันอีกรอบนึงก็เป็นได้นะคะ แต่โดยภาพรวมเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณแบบดวงมันขึ้นน่ะ แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะ ดวงค่อนข้างขึ้นทะยานไปในทางที่ดีมากๆนะคะ แค่พยายามสลัดความเครียดหรือว่า พยายามเหมือนบริหารความเครียดเนาะอย่าให้มันเครียดจนมากจนเกินไป แต่ถ้าเครียดไปในทางที่แบบตั้งใจทำก็โอเค แต่ถ้ามากเกินไปมันจะสะสมได้ อันนี้เป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้อ้าวแต่ถ้ามองมุมนึงบางคนอาจจะแปลว่า ได้มรดกตกทอดของมีค่าอะไรบางอย่างที่ได้มาจากแบบประหนึ่งต้นตระกูลก็เป็นได้นะคะ หรือว่ามีคนที่แบบ มีคุณค่าทางใจมอบมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง The Hierophant Six of Wands Knight of Cups The Strength Seven of Pentacles The Chariot พลังงานนะคะสำหรับเรื่องการทำงานเนี่ย คือพลังงานมันขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างงานค่อนข้างรุ่งมากดีมากๆเนี่ยไพ่ขึ้นแบบเหมือนประหนึ่งแบบธงของความสำเร็จคุณปรับตัวเก่งคุณมีคนเมตตาคนคอยสนับสนุนคุณได้ความรู้มาเยอะมากๆหรือว่าคุณเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็มีการเจริญก้าวหน้าการเติบโตบางคนอาจจะเติบโตอีกที่นึงไปทำงานที่ใหม่ก็เป็นได้แต่บางคนอาจจะเติบโตที่ตรงนี้อยู่แล้วหรือมีความมั่นคงอยู่แล้วการงานไม่ต้องพูดเยอะเลยงานของคุณมันรุ่งมากเลยมันดีมากๆเลยอะค่ะแล้วไพ่ขึ้นงอกเงย ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะคะมันอาจจะเป็นคำทำนายที่เหมือนแบบไม่ยืดยาวมากก็เพราะมันดีไงจะยืดยาวทำไมคือมันเหมือนคือความงอกเงยคือแบบผลผลิตมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นบางคนทำพืชเกษตรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะแปลว่า มันผลิตดอกออกผลดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามันกำลังแบบไปในทิศทางที่ดีนะคะมันเหมือนมาถูกทางมาถูกเว แล้วไพ่ขึ้นเลยค่ะอภิมหาเศรษฐีนะถ้าแปลในเรื่องการทำงานมันแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะได้รับการชื่นชมชื่นชอบหรือการงานของคุณค่อนข้างราบรื่นราบเรียบรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อะไรประมาณนี้ก็เป็นได้เลิศ ไม่พูดเยอะเลิศนะคะเพราะว่าช่วงนี้ถ้าสมมตินะเรามีปัญหาที่ต้องแก้ไขต่างๆเดี๋ยวมันก็แก้ไขได้มันจะมีเวในการแก้ไขในตัวของมันอยู่แล้วไม่ต้องกังวลตรงจุดนี้เลยนะคะ ขออภัยค่ะสำหรับในเรื่องการเรียนค่ะการเรียนเป็นยังไงบ้าง การเรียน Page of Swords อย่าให้ความขี้เกียจมาเป็นตัวปัญหาสำหรับเรื่องการอ่านหนังสือการสอบหรือการเรียนอะไรต่างๆนะคะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเพิ่งผิดหวังเพิ่งเสียใจทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรเป็นกำลังใจนะคะคนเรามีความเก่งและพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นเลยบอกว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ที่นี่เราอาจจะได้ที่อื่นอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยแต่บางคนบอกอาจจะแปลว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดก็คือบางคนบอกว่าเอ้ยทำรอบแรกไม่ได้เลยอ่ะรอบ2เอาใหม่ฮึดสู้อีกรอบหนึ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่าต้องผ่านแบบกระบวนการ process ความผิดหวังก่อนสำหรับบางคนนะแบบมันแปลว่าเหมือนต้องไปเรียนรู้แนวข้อสอบก่อนไปรู้แนวทางก่อนแล้วเรามาฮึดสู้อีกรอบนึงแต่คุณนะโชคดีว่าบางคนอาจจะมีครอบครัวที่คอยให้กำลังใจหรือคอยสนับสนุนหรือว่าพร้อมที่จะ support ตรงจุดนี้ให้กับคุณนะคะ ถือว่าดีสำหรับในเรื่องของ การเงินนะคะเป็นยังไงบ้างAce of Wands ขึ้นมาเลย The Hermit Ten of Wands มันมาจากความสามารถอย่างเงิน Queen of Pentacles นะคะแล้วก็ Justice คุณทำยังไงคุณได้อย่างนั้นถ้าที่ผ่านมาคุณขยันคุณตั้งใจคุณได้แบบนั้นแล้วก็อันนี้คือ King of Wands การเงินของคุณก็ดีด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวกิ่งฟ้าย้ายมาอยู่ราศีเมษเลยโอเคนะตกลงตามนี้ ขึ้นดีมากเลยอะคือจะบอกว่าแต่ถ้าใครไม่ขยันก็อย่างนั้นนะเป็นไปตามนั้นแต่ถ้าเราขยันหมั่นเพียรตั้งใจเราได้ดีมากๆใครที่ทำอาชีพอาจจะเป็นการให้วิชาความรู้คนอื่นอย่างเช่นครูบาอาจารย์เป็นต้นและอื่นๆเนี่ยบางคนอาจจะได้เงินพิเศษหรือว่าได้เงินที่อาจจะดีมากขึ้นกว่าเดิมบางคนอาจจะได้จากการขายของขายอะไรที่แบบเพิ่มเติมนอกเหนือจากนั้นนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสในเรื่องการทำเงินเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางจริงๆหรือบางคนอาจจะแบบมีคนแบบดึงตัวเราไปทำงานซื้อตัวเราไปทำงานอาจจะให้ offer เงินที่สูงขึ้นมากกว่าที่เดิมก็ได้หรือบางคนอาจจะมีการขยายกิจการก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ไพ่ขึ้นอะไรคะมั่นคงมากๆนะคะแล้วก็รวมถึงไพ่ขึ้นแสงสว่างของชีวิตนะคะถ้าเราแปลในเรื่องการเงินเนี่ยมันแปลว่าช่วงนี้การเงินของคุณนะค่อนข้างที่จะ flow ไม่ได้มีปัญหาหรือขัดสนอะไรแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องมีสติในการใช้ตังค์นะคะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ปัญหาของคุณน้อยมากในเดือนมีนาคมเป็นเหมือนแบบเป็นเดือนของการกอบโกยความสุขเลยนะแต่อย่าหลงระเริงมากจนเกินไปนะเดินทางสายกลางทำตัวปกติพอนะคะบางทีเราลื่นเริงเกินไปเราลืมไปว่าเฮ้ยความทุกข์ในมนุษย์เราก็มีเดี๋ยวมัน drop ลงแล้วเราแบบทำใจไม่ได้ทุกอย่างต้องเดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อยถึงจะดีแต่ตรงเนี้ยเอามาเป็นกำลังใจได้แสงสว่างของชีวิตเลยสว่างวาบเลยเห็นไหมแปลว่าอะไรเงินมันดีมันเลิศอะไรประมาณนี้นะคะ เรามาดูต่อนะคะสำหรับในเรื่องความรักคนโสดสนิทนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง คนโสดสนิท คือ คนโสดสนิทช่วงนี้ถ้าพูดตรงๆเลยคือมันเหมือนกับดวงการงานการเงินหรือการเรียนของคุณมันค่อนข้างขึ้นมากอ่ะ มันเลยทำให้ความรักของคุณช่วงนี้ถ้าจะมีคนเข้ามาน่าจะเป็นคนที่ศีลไม่เสมอกันระวังคนที่อาจจะเป็นหนึ่งเจ้ากรรมนายเวรนะคะไม่เป็นไรลุ้นเดือนหน้าต่อไปเดือนเมษาค่อยลุ้นกันไป <laughs> ความรักแต่ตอนนี้มันเหมือนก็จะมีคนเข้ามาแต่มีคนเข้ามาแล้วออกไปเหมือนแบบเข้ามาคุยเล่นๆคุยขำๆแล้วก็ออกไปให้กระชุ่มกระชวยหัวใจช่วงหนึ่งแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้สานต่ออะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าจะมีคนที่จะสานต่อได้อาจจะต้องเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นหรือว่าเป็นคนที่มีตำหนิค่ะประมาณนี้หรืออายุค่อนข้างแตกต่างกันสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะเป็นยังไง สถานะที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือยังจะคงไม่ชัดเจนอยู่เพราะพลังงานมันเป็นรักที่ยังเผื่อเลือกหรือว่าคนใดคนหนึ่งไม่ว่าคุณหรือเป็นคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยกำลังเลือกสรรหรือว่ามันไม่ผิดเนาะเราโสดเขาโสดก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกมันเลยเป็นความยังไม่ชัดเจนกันอยู่นะคะแล้วไพ่ก็ยังขึ้นเห็นไหมยังมี choice เนี่ย choice ทั้งนั้นเลยเนี่ยพลังงานขึ้นการทะเลาะเหมือนแบบไม่เชิงทะเลาะมันเหมือนกับว่าเป็น choice ยังเลือกกันอยู่อะแล้วก็เนี่ยไพ่ยังขึ้นว่ายังไม่เปิดเผยตัวตนหรือว่ายังไม่ได้มีเอาตรงๆคือความจริงใจ 100% อะยังไม่สามารถมอบให้กัน 100% ได้ฉะนั้นถ้าสมมติมันไม่ใช่เดินหน้าต่อนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เนี่ยกลับมาสวีทหวานแหววกันนิดนึงหน่อยนะคะเพราะว่าเนี่ยจริงๆเดี๋ยวมันก็กลับมาดีขึ้นบางคนอาจจะเพิ่งทะเลาะกันเพิ่งงอนกันเพิ่งมีปัญหากันเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าพลังงานแค่ขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะแบบมีบททดสอบเข้ามาในเรื่องความรักของคุณแต่ถ้าบททดสอบที่เป็นเกี่ยวกับมือที่3บุคคลอื่นบุคคลที่3หรือว่ามีคนไม่เห็นด้วยในการคบกันหรือว่าอาจจะเป็นระยะทาง ถ้าสมมติคุณไม่รักกันมากพอจบกันได้นะคะก็ไม่อยากเห็นใครเลิกกันนะแต่พลังงานขึ้นว่าเรามาระวังเรื่องเรา 2-3 คนถ้าเรื่องชู้สาวยิ่งไม่ควรนะคะเพราะว่ามันเหมือนจะไปต่อกันไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเกิดจากเราหรือจากฝ่ายของคู่ของคุณนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าบางคนอาจจะมีการแต่งงานหรือ plan ในเรื่องการที่จะแต่งงานมั่นหมายหรือว่าสร้างอนาคตร่วมกันอาจจะแปลว่ามีการไปพบปะผู้คนมากมายเพื่อปรึกษาหารือต่างๆแบบไปครอบครัวของเราของแฟนหรือว่าอาจจะแปลว่าบางคนอาจจะแปลว่าพากันควงออกไปออกงานอาจจะจริงๆช่วงนี้คือแค่กระชับความสัมพันธ์มากขึ้นสวีทหวานแหววกันมากขึ้นหรือว่าหาเวลาให้กันมากขึ้นนะคะหรือใส่ใจกันมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องคำพูดคำเจรจากกิ่งฟ้ามองว่าเดี๋ยวคุณก็จะดีขึ้นค่ะมันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาแบบต้นเดือนนิดนึงนะคะนิดหน่อยสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างไพ่ขึ้น The World ขึ้นมาดีมากรักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นถ้าใครยิ่งเป็นข้าวใหม่ปลามันเพิ่งอาจจะแต่งงานไม่นานนี้หรือเพิ่งแบบเขาเรียกว่า เข้าใจกันไม่นานเนี้ยกิ่งฟ้ามองว่าไม่มีปัญหาค่ะช่วงนี้ค่อนข้างดีเรื่องสุขภาพละเรามาระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องฟัน หรือว่ากระดูกต่างๆนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพวกระบบสายตานะคะ รวมถึงในเรื่องความคิดความเครียดนะคะความเครียดมันสามารถลงกระเพาะหรือความเครียดมันสามารถให้ร่างกายเรารวนได้ต้องระวังตรงจุดนี้มากๆนะคะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกสุราเรื่องของมึนเมาต่างๆทำให้เกิดปัญหาได้บางคนเนี่ยไปดื่มแล้วบางทีแบบระบบร่างกายมันรวนหรือว่าพวกตับพวกอะไรข้างในมันพังอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะดื่มแล้วเมาแล้วขับอันตรายนะคะอุบัติเหตุไม่ใช่แค่ตัวเราไปโดนกับคนอื่นด้วยก็ไม่ดีนะคะแล้วก็ทุกอย่างต้องมีสตินะคะคือคุณจะเลี้ยงดื่มสังสรรค์เป็นสิทธิ์ของคุณแต่คุณเองต้องรับผิดชอบตัวคุณเองและผู้อื่นด้วยเท่านั้นเองนะคะสำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญลำดับต้นกิ่งฟ้าเข้าใจนะคะว่าโลกเรามี2มุมนะคะแต่บางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่ดีกับเราใครดีมาให้ดีกลับไปหาพวกเขามากๆเลยนะคะแต่ถ้าบางคนอาจจะเจอในสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันกิ่งฟ้าก็บอกเสมอว่าทำเท่าที่เราไหวกตัญญูเท่าที่เราไหวจงทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเราเองและผู้อื่นเดือดร้อนจงทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเองถัดไปทำบุญนอกบ้านการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำกัดจะต้องทำตามที่กิ่งฟ้ากำลังจะพูดเรื่องต่อไปนี้ทำได้หมดเลยนะอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านที่เป็นชาวราศีเมษที่ทำบุญในทุกรูปแบบแต่กิ่งฟ้าจะเปิดเพิ่มให้ว่าเจาะจงทำกับอะไรดีแนะนำให้ทำบุญนะคะเกี่ยวกับเด็กยากไร้เด็กพิการตาบอดเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กด้อยโอกาสต่างๆคนที่อายุน้อยกว่าเราที่เป็นเด็กอะค่ะที่ต้องการความช่วยเหลือจะยิ่งดีนะคะโดยเฉพาะเด็กตาบอดนะคะหรือคนตาบอดก็ได้หมดเลยจริงๆไม่จำกัดนะว่าจะต้องเด็กเสมอไปแต่แค่ว่าเดือนนี้ไพ่ขึ้นเด็กหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกศพไร้ญาติผ้าห่อศพต่างๆทำบุญลงศพศพไร้ญาติดีมากๆเลยนะคะแต่ส่วนมากเห็นไหมเกี่ยวกับเด็กทั้งนั้นเลย ทำบุญกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือแม้กระทั่งทุนการศึกษาให้กับเด็กก็ได้นะคะ หรือว่าบริจาคสิ่งของให้กับเด็กยากไร้เด็กบนดอยก็ได้ได้หมดเลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วย การสวดมนต์กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description เสมอเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้ นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 2-8 นาทีเป็นต้นไปจะดีสำหรับชาวราศีเมษมากๆนะคะ ใครทำใครได้ แต่ถ้าในกรณีบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ก็ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูป การวาดเขียน บางคนอาจจะ social detox ละจากสื่อออนไลน์ ไปอยู่กับสรรพสัตว์ของเราน้องหมา น้องแมวเป็นต้น นกปลาอะไรเงี้ยเป็นได้หมด หรือบางคนอาจจะ เป็นการปลูกผักปลูกต้นไม้เล่นโยคะออกกำลังกายลองหา way ที่ทำให้เกิดสมาธิของตัวเองให้เจอละกันนะคะแต่กิ่งฟ้าจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงปรับสมาธิมากๆชอบมากๆมันช่วยให้แบบจิตใจมันนิ่งขึ้นเวลาที่เราอาจจะเจอเรื่องร้อนใจมามันจะแบบเย็นลงอะไรประมาณนี้นะคะก็ลองหา วิธีของตัวเองละกันกิ่งฟ้าก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะก็สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายปีมีทั้ง12นักษัตริย์12ราศีแล้วก็ดวงคนทั้ง7วันกิ่งฟ้าแปะเอา playlist ไว้ด้านล่างหรือใต้ description ใน YouTube ไปแล้วนะคะสามารถไปรับชมรับฟังกันได้ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะกิ่งฟ้าตั้งใจทำมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้าให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะหรือเพียงที่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ